ฮะ คุณเจ้าเป็นคนบรรยาย
เดี๋ยวบรรยายได้ นี่เราจะมาจับขี้งัวกันเอาจับขี้งัวเป็นตัวอย่างเลย
ไม่
โอ้ ว่าไงไอ้ชื่ออย่างก็
พลอย
พลอย พลอยมันนั่งพักอยู่
แต่พ่อสีมันเหมือนแม่มัน
แม่มันอยู่ปุ่นเลย
พ่อมันมาสีแม่มัน มันเป็นสีขาวแล้วหัวมันเป็นสี
ซอยมะม่วงดีกว่า
ถ้ามองไม่เห็นปะ
หามะม่วงให้วัวกินเดี๋ยว อยู่ไหนอะ โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ขโมยไปสักลูก
ไม่ไหวหรอกมันใหญ่เกิน
อ้าวเหรอ
นี่คือชื่ออะไรนะครับ นี่ชื่อแก่น
หัวใจ
ใจ
พี่ยก
ชื่อหยก แก่นนี่ตัวดำเนาะ
เล่นมันได้ก่อน
ลองดูแหละ
ตัวป้ามันสุกไหม
ว่าไงหยก สบายดีไหม
ไปดีไหมหยก แมงวันเพียบเลย
แมงวันเพียบเลยเกาะเต็มเลยนะ ไปนอนพักผ่อนไปเรามาดูเฉยๆไป
แล้วก็จะเอาติมาเอามันอาบน้ำอ่ะ
มันก็เอาน้ำหาของมันเองเลยกัน
แล้วถ้าหัวแมงวันยังมีอยู่เลย
เฮ้ย
ต้นไหนข้ามันเยอะคุณโจ้ดูเลย
อันนั้นมันแสดงว่าวันนี้มันยังแบบมีอารมณ์เล่นเตือ
พุทธ พุทธโซหะโบราณ ไม่ พุทธ นามา พุทธ ยังเมาลงเนอร์